มางวกมางวกมา บุ้ง บุ้งเอ้ย
ง่วงมาบุ้ง
งวกมาเร็วงวกมา งวกมาทางนี้ เอองวกมา เป็นอย่างเดียว เอางวกมา สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ใจสวย เสียง นี่ก็ อยู่กับ แม่บุ้งของเรา สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อ่า อ่าสวัสดีจ้าสวยๆ ไม่มีเสียง กินอยู่
กินอยู่
ส่วนด้านนู้นก็เป็น คุณป้า
นี่ก็นาทีฮะ เป็นกล้องฮะ
ส่วนนี้ก็พายหมัง
พายหมา
กำลังเล้าเบ็ด
นั่นพายหมานี่พายหมังครับ
อืม เล้าเบ็ดนี่ก็ทำบาปอย่างเดียว
มากันเลยจะจิตตาละ จ้องก่อนนะมึงไง
สายฝนของเราอยู่นู่นฮะ
จอยตาเปีย
นี่
แต่เอาเลยยืน
นี่แม่บุ้ง
เด็กก็คือกับไปเดียว ดูมาแล้ว
สายฝน
ตัวเลยคือปาด มันเป็นคนทำคุณอะไร วันนั้นที่เขาเดินไป
สายฝนอยากกินกล้วยไหมนี่สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีสวย <laughs> ท่องท่องไปนะ อ่าสวัสดีเร็ว
กะละเก้าบาทจบกะละ
สวัสดี
อะไรไอ้ชูเนี่ยมันใช่
เอาสวัสดีสวย
แต่บัวทำคุณเนาะ
จ้าก่อน
จ้าเลย
อ่า
เบอร์ว่าหาเนี่ยเขาคิดอ้วน
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กหญิงสายฝนแฟมิลี่ อืม จุ๊บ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 
เรียนไม่เอาอะไร
จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ขากล้องอะไรกัน หลวงพี่ครับขากล้องนี่ครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หลวงพี่ครับ มาทำอะไรเราที่ว่า
อยู่ข้างตู้เย็น ไปเอาไป
นี่ ช่าง อืมไม่ได้หลวงพ่อเราบอกให้ พ่อเราไม่ได้ใจดีที่นี่
เอาฝนนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงก่อน เร็วเร็ว ฝนก็ เริ่มมาห้ำแล้ว ตอนนี้ฝนกำลัง มา ฝนจะตก สายฝนมาวัดป่าเจียงฝนจะตกเอานั่งลง แจบลง แจบลงนั่งลงดีๆ นั่งลงเร็ว นั่งลง
ผมเอามาแปดห้าบาทมั้ง
นั่งลงเออนั่งลงดีๆ
แปดห้าบาทโอ้ร้อยแปดห้า
แจบลงแจบลงแจบลงดีๆ
เก้าบาทจับ
แจบลงดีๆเออ
ติดกับ
บนสูง เออ บนสูงเออ อืมดีมากลูก
เก้าบาทเดียว
อ่า
ก่อนแปดร้อยเก้าสิบห้าแค่แปดร้อยห้าสิบห้าบาท
เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเด็กหญิงสายฝนแฟมิลี่เนาะ
เออ
อืมสายฝนของเราก็มาเที่ยววัดป่าอาเจียง พร้อมๆกับ
ง่ายๆถ้า
พี่ๆแม่ๆป้าๆนี่บรรยากาศฝนกำลังจะตก
เออเราไปคุยไปเก้าห้า คนเยอะ ก็ไม่ลอยมาแล้วร้อยแปดสิบ
เนาะ
พอติดเก้า
คลิปนี้ก็ขอ
เออ
จบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เออ
สวัสดีจ้า อืม
การนายการนาเสือทำบุญไปหน่อย
จับจับเออ
ได้เรื่องเกียร์อ่ะ ลงไปทาง